ดูสวนสันติภาพนะครับผม อันนี้จะอยู่ทางโซนซอยรางน้ำนะครับ ก่อนอื่นเลยก็จะมาเจอ ศูนย์เรียนรู้สวนสันติภาพครับผม ก็จะมาดูว่ามีอะไรมากมายเยอะแยะครับเนี่ย เข้าไปข้างในกันเลยครับ ก็จะมี โอ้ นี่เขาเรียกเหลืองชัชวาลครับผม ก็เจอแปลงข้าวก่อนเลย สวนชะโพ ขิงข่า ย่านางใบยอ ครับ นี่ที่ทำปุ๋ยหมัก อันนี้ใบเตย นี่ต้นมะสังครับผม เออ กล้วยร้อยหวี โอ้โห กล้วยร้อยหวี โอ้ นู่นครับ อันนี้เป็นนกที่อยู่ใน เรียนรู้สันสวนสันติภาพ เป็น ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า นี่เป็นน้ำเต้า บวบหอมบาด ขอบคุณ ทางกรุงเทพ บวบหอม น้ำเต้า นี่เขาจะบอกเลยครับว่าสัตว์ในในสวนสันติภาพจะมีอะไรบ้างครับ อยู่ที่เราจะเจอหรือเปล่า อยู่ที่เราจะเจอหรือเปล่า โอเคครับ โอเคครับผม